สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องทั้งช่องฮอตดี้ลำเพลิน Official นะครับฮอดแล้วครับพี่น้องฮอดแล้วครับผม ตอนนี้เรามาถึงงานแล้วนะครับขณะนี้เวลาบ่ายสองครึ่งครับพี่น้อง พอดีทวีศักดิ์กสิพาพี่น้องไปย่างเมืองบริเวณงานนะครับ สำหรับผู้ใดกำลังสิว่าสิมาเนาะสิได้ฮู้ว่า อ่า มื้อนี้งานเป็นจังไดนะครับ พี่น้องครับ อ่ะไปครับพี่น้อง ไปเฮ้าบันครับ ตอนนี้ ฮอดแล้วครับผม อันพูดโรงงาน แอล จี ครับเลยโรงงาน แอล จี มาจักหน่อย สิพ่อเลยครับอยู่ข้างถนนเลยพี่น้องครับ นี่บรรยากาศ ร้านค้าร้านขายเฮากะกำลังมานะครับ พี่น้องครับ นี่ละเด้อพี่น้องเด้อ เราไปเบิ่งข้างในนะครับ ตอนนี้ มันกำลังติดตั้งสังกะสีนะครับพี่น้องครับ โอ้มันพ่วงเอียงพี่น้องพ่วงเอียงเนาะนี่เนาะ โอ้ใส่กรอกใส่กรอก ไส้กรอกนะครับผม พอดีทวีศักดิ์กับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ตอนนี้โอ้ห้องน้ำอยู่ฝั่งทางหน้าเด้อพี่น้องครับห้องน้ำมีบริการห้องน้ำด้านหน้านะครับ ทางเข้างานเลยพี่น้อง อันนี้ดี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดเท่ากับมาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วนะดีเสียงอีสานนะครับมื้อนี้ปะทะกันนะครับ กับเสียงอีสานพร้อมกับทีมงานรถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิด พร้อมกับ อ่าทีมงานพระเอกนางเอกสาวน้อยเพลินแพงเข้าพร้อมนะครับผม ม่วนซื่นโฮเซลนำกันนะครับ แน่นอนนะครับมาแรงนะครับ บรรยากาศบริเวณงานกะ นี่นะครับที่จริงแล้วผมกลับมาฮอดตั้งแต่ตีสองแล้วครับพี่น้องครับ มาฮอดตั้งแต่ตีสองแล้ว ดีขึ้นนะ มาถึงแล้ว บริเวณงานก็ กว้างขวางดีด้วยครับพี่น้องครับมีบริการมีเก้าอี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาแรงกันสิมีร้านเครื่องดื่มร้านค้าร้านขายห้องนะครับ เนี่ย ระบบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พี่น้องศิลปินเฮาพี่น้อง เพิ่นก็นอนพักผ่อนตามอัธยาศัยเลยล่ะพี่น้อง นี่โอ้ระบบเสียงพี่น้องเอ้ย ระบบเสียงนะครับผม โอ้คือสิว่าท่านได้เข้าไปหรอกครับพี่น้องครับแต่หลังเวทีก็ยังบ่ทันได้มีหยังเนาะพี่น้อง มีแต่พี่น้องเพิ่นนอนซื่อๆนะครับ โอ้ผมสิพามาเบิ่งนะโอ้ระบบเสียงเพิ่นสุดยอดอีหลีนะครับ บ่ธรรมดานะครับสำหรับเวทีมื้อแลงนะครับสิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องครับสิเป็นประมาณนี้มื้อแลงเพิ่นก็สิยกขึ้นนะครับยกขึ้นพู้นยกขึ้นสูงๆยกขึ้น กันลมกันฝนได้นะครับผม อันนี้มันบ่ได้ใช้ยามกลางเว็นก็เอาลงจั่งซี้นะครับมื้อแลงก็สิติดตั้งเดี๋ยวพวกศิลปินเราก็สิทำการแสดงเทิงนี้มื้อแลงนะครับเพิ่นว่าเล่นเทิงรถรถแห่นะครับบางส่วนอ่าศิลปินรถแห่ก็สิเล่นเทิงรถแห่คือเก่าเด้อครับพี่น้องครับส่วนศิลปินรถแห่ก็สิเล่นอยู่เทิงรถแห่คือเก่านะครับเพราะว่ามื้อนี้เป็นงานประชันงานปะทะงานจอยกันนะครับวันนี้ <laughs> นี่รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดนะครับมาถึงแล้วนะครับผม <coughs> พื้นที่กว้างขวางดีนะครับผมกว้างขวางดีนะครับติดกับถนนใหญ่เลยนะครับผมพี่น้องหาบ่ยากนะครับเลย แอล จี มาจักหน่อยนะครับถ้าถ้าผ่านมา แอล จี อยู่ฝั่งซ้ายมือก็เลยมาจักหน่อยนะครับถ้าไป แอล จี อยู่ฝั่งขวาก็ก่อนสิฮอด แอล จี นะครับพี่น้องสับสนบ่นี่ผมเว้าสับสนบ่นี่ <laughs> นะครับรถทีมงานเสียงอีสานเพิ่นก็มาแล้วนะครับ สองสาม คันจอดอยู่ข้างหลังนะครับผมมาครบเรียบร้อยนะครับเนี่ยบรรยากาศก็ดีดีครับพี่น้องครับข้างป่ายางนี่ล่ะหม้องนี้ทวีศักดิ์เคยมาเล่นหลายเทื่อแล้วล่ะครับเคยมาหลายเทื่อแล้วตอนอยู่ระเบียบก็มาหลายเทื่อนะครับผมจำได้ดีนะครับหม้องพักหม้องอยู่หม้องเซาแถวนี้มันก็คุ้นเคยดีนะครับแถวนี้ปลวกแดงระยองนะครับบางทีก็อาจสิมีเอ่อโซนทางในอีกนะครับผมครับเอ่อทีมงานทีมงานสาวน้อยก็มาดูผมเห็นเห็นป้ายเพิ่นอยู่นะครับเห็นป้ายเพิ่นอยู่โอ้มันเป็นจั่งใดพากันอยู่จั่งใดน้อพี่น้องเราคืนนี้ลืมอิหยังไว้บุนี่ครับพี่น้องครับลืมไว้นี่ล่ะลืมไม้แขวนผ้าบ่เมื่อคืนมีการติดขัดเล็กๆน้อยๆนะครับเอ้าสำหรับผู้ใดนะครับสนใจนะครับอยากได้รถแห่นะครับไปอ่าสมโภชในงานนะครับไปแห่ไปงานก็ติดต่อได้ทางเบอร์นี้เด้อครับพี่น้องครับหรือว่าทางเพจ Facebook สาวน้อยเพชรแพงก็ได้หรือว่าอ่าทางเฟซบัดโจก็ได้นะครับผมแต่ว่าอยากให้ดีก็คือโทรเบอร์นี้เลยครับพี่น้องครับโทรเบอร์นี้เลยรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต้ยสะเดิดนะครับรถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดครับผมเนี่ยการันตีความม่วนความซื่นแน่นอนนะครับผมอ่าบ่าววรชัยเพิ่นนั่นสุดยอดอีหลีนะครับผมทีมงาน รถแห่ มีแต่ผู้คัก จวดกระจวดนะครับพี่น้อง นี่เลยนะครับผม ระบบเสียงไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเนาะ การันตีนะครับผมจากชอช้างมิวสิกนะครับเมืองรถครับพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนหัวใจผมเลยสีไหวนะครับ บ่เคยเห็นร้องทั้งรถแห่จ้าเถื่อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเวทีเพิ่น นี่นี่แผ่นนี่ครับแผ่นเพิ่นก็สิพับลงมานะครับพับลงมาเฮ็ดเป็นเวทีนะครับ แค่นี้นะครับแค่นี้แหละ พับลงมาเฮ็ดเป็นเวทีผมแบบตื่นมาเนี่ยผมบ่เคยเห็นยืนจังสี่บ่มีแนวกั้นแนวหยังจังซี่นะครับ ตกใจว่าซั่นนี่ร้องเพลงบ่ถือฮอดคีย์พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ <laughs> สำหรับพี่น้องนะครับ ที่เบิ่งไลฟ์สดเมื่อคืนนี้นะครับผม <laughs> ร้องเพลงบ่ถือฮอดคีย์ นี่นะครับผม สำหรับบริเวณงานกะฮอดดี้ทวีศักดิ์มาฮอด ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับคร่าวๆนะครับผม เอาขอขออนุญาตฝากพี่น้องอีกหน่อยนะครับผมสำหรับ สำหรับหน้างานด้วยครับ สำหรับหน้างานครับพี่น้องครับ หาบ่ยากนะครับ สำหรับผู้ใดสิมาเมืองมื้อแลงก็แล้วก็บ่คุ้นเคยกับอ่าเส้นทางนะครับผม ตั้ง จี พี เอส มาเลยครับพี่น้อง แอล จี นะครับปลวกแดงระยองนะครับเนี่ยครับ แต่ว่าโรงงาน แอล จี มันสิอยู่ฝั่งขวามือเด้อพี่น้องครับ โอ้เสียงดังจักหน่อยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ โรงงาน แอล จี สีอยู่ฝั่งขวามือนะครับพี่น้องครับ อยู่ J เจ อาร์ อาร์ นี่แหละครับผม นี่ ร้านค้าร้านขายพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงครับหลายครับ ข้างถนนก็ยังมีอีกหลายนะครับผมพี่ ผมพาพี่น้องไปเมืองนะครับสิเห็นไฟประดับอยู่ดอกพี่น้องครับเพิ่นสิกำลังสิติดตั้งนะครับ ติดตั้งไฟประดับ ผมพาไปเบิ่งนะครับ สิมีป้ายบักอย่างใหญ่เลย มีป้ายบักอย่างใหญ่เลยครับอยู่นี่ นี่ นี่ครับพี่น้องครับ ป้ายบักอย่างใหญ่เลยพ้อกันแน่นอนนะครับมื้อแลงนะ นี่แหละครับผม โอเค เคลียร์เด้อครับพี่น้องครับมื้อแลงพ้อกันเด้อครับผม มันแดดพี่น้องมันแดด อาจสิประมาณนี้เด้อครับผม สำหรับ งานมื้อแลงนะครับ มหกรรมรถแห่ปะทะศิลปินหมอลำนะครับผม มีทีมงานเสียงอีสานแล้วก็ รถแห่ลำเพลินเตยเสด็จม่วนซื่นนำกันนะครับผมบริเวณงานก็ กว้างขวางสะดวกสบายนะครับมี เครื่องดื่มนะครับบริการแล้วก็ร้านค้าร้านขายบริเวณหน้างานนะครับเยอะแยะมากมายเลยครับพี่น้องครับ มากินข้าวแลงพี่นำกันก็ได้นะครับผม เอาสำหรับฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์นะครับก็สิไปหากินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องครับ แค่กันตื่นนะครับผมหากินข้าวกินน้ำแล้วเดี๋ยวพ้อกันมื้อแลงเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับพ้อกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปต่อไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ำมิตรนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับสวัสดีครับ